เมื่อผมหาอะไรดูเล่นก็ไปเจอประเด็นน่าสนใจที่เขาบอกกันว่าเนี่ยไอ้ที่โยนโยนกันน่ะจริงๆมันคือจักรวาลนะแต่พอคนแต่งเขาว่าจักรวาลไม่ถูกเลยเป็นกาแล็กซี่แทนและหลายคนที่เห็นก็จะโต้เถียงกันประเด็นนี้และไม่ใช่แค่ในไทยนะครับต่างประเทศก็เถียงกันเรื่องนี้เหมือนกันซึ่งมันเป็นประเด็นที่น่าสนใจผมจึงทำคลิปนี้ขึ้นมาและถ้าท่านผู้ชมดูคลิปนี้จบมันจะเปลี่ยนมุมมองของคนที่ดูอนิเมะเรื่องนี้ไปเลยท่านจะเข้าใจว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่อนิเมะหุ่นยนต์อีกต่อไปมันคือวิทยาศาสตร์แบบเน้นๆเลยโดยประเด็นที่ผมจะเอามาพูดนั้นก็จะมีทั้งความสูงของหุ่นมิติที่สูงกว่าและประเด็นที่เอากาแล็กซี่เนี่ยปาใส่กันมาเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังแต่ก่อนจะถึงประเด็นกาแล็กซี่ปาใส่กันนั้นเรามาดูเรื่องความสูงของหุ่นจากข้อมูลที่ผมหามาได้ดีกว่าเพราะประเด็นความสูงเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับการปากาแล็กซี่ใส่กันด้วยซึ่งแหล่งที่ผมอ้างอิงเนี่ยมันก็มาจากเว็บ Reddit นี่แหละที่เขาคำนวณกันจากหนังสือในบทสัมภาษณ์นะอย่างแรกเรามาดูความสูงของเทนเกนท็อปป้า Gurren lagann โดยในหนังสือมันบอกว่าเทนเกนท็อปป้าเนี่ยจะมีขนาดใหญ่กว่า Gurren lagann 10 ยกกำลัง 25 เท่าส่วน Gurren lagann จะสูงที่ 5 เมตรดังนั้นเราต้องเอา 5 คูณด้วย 10 ยกกำลัง 25 ก็จะได้ 5,285 ล้านปีแสงแต่ทว่าชาว reddit เขาบอกจริงๆแล้วหนังสือที่ให้มานั้นมันอาจไม่ตรงเพราะ Gurren lagann ถ้าเปรียบเทียบกับลากันร่างที่ใช้เป็นหัวแล้วมันสูงตั้ง 1 เมตรแน่ Gurren lagann ต้องสูง 10 เมตรถึง 15 เมตรไม่ใช่แค่สูง 5 เมตรถ้าดูในอนิเมะก็พอจะดูออกเลยมันต้องสูงกว่านี้แน่และเว็บบางอันก็บอกลากันนั้นจะสูง 1.5 เมตรด้วยเพราะมันใกล้เคียงกับชิมอนตอนเด็กเลย 1 เมตรมันดูน้อยไปด้วยซ้ำเขาก็เลยเอาหัวของ Gurren lagann เนี่ยมาต่อต่อกันจนได้ 10 หัวแล้วเอา 1.5 เมตรคูณด้วย 10 Gurren lagann มันก็จะสูง 15 เมตรไม่ใช่ 5 เมตรทีนี้เรามาเอา 15 เมตรเนี่ยคูณด้วย 10 ยกกำลัง 25 เทนเกนท็อปป้าก็จะได้ความสูงที่ 15,860 ล้านปีแสงนี่คือขนาดที่แท้จริงของเทนเกนท็อปป้า Gurren lagann บางเว็บก็ให้ความสูงของ Gurren lagann ที่ 12.8 เมตรก็มีเหมือนกันแต่ผมจะใช้ 15 เมตรเป็นฐานในการคำนวณเพราะว่าผมลองเอาภาพสองภาพนี้มาคำนวณแล้วมันอ้างอิงได้ดีกว่าสมเหตุสมผลกว่าทีนี้เมื่อเราได้ขนาดของเทนเกนท็อปป้าแล้วก็คือความสูง 15,860 ล้านปีแสงนั่นแหละ ทีนี้เรามาลองคำนวณกันว่าร่างซุปเปอร์เทนเกนทอปป้า Gurren lagann จะมีขนาดเท่าไหร่ คือไอ้ร่างสีฟ้าๆนั่นแหละ โดยร่างนี้จะมีเทนเกนทอปป้าอยู่ในหัวด้วย ซึ่งในอนิเมะมันก็ปรากฏตัวแบบนั้นจริงๆ จากภาพนี้นะ ตรงนี้แหละมีร่างเทนเกนทอปป้าอยู่ข้างใน ถ้าอยากเห็นชัดๆ ต้องดูตอนที่สว่านของชิมอนแตกอะมันจะเปลี่ยนร่างลงไปเรื่อยๆ นั่นแหละ พอร่างนี้เสร็จก็จะเป็นร่างเทนเกน พอร่างเทนเกนเสร็จก็จะเป็นซุปเปอร์กาแล็กซี่เนี่ยอะไรแบบนี้แหละน่าฉากนั้นนั่นแหละ โดยชาว reddit เขาใช้วิธีกะคร่าวๆเอา โดยใช้หัวซุปเปอร์เทนเกนมาต่อๆกันจนครบ 18 หัว เน้นนะครับว่าเขาใช้วิธีกะคร่าวๆเอา เพราะในเรื่องมันไม่ได้โชว์ให้เห็นหุ่นตรงๆแบบเต็มตัว ทีนี้เราลองเอามาบวกกัน 15,860 ล้านปีแสงจากร่างปกตินะ คูณด้วย 18 หัว เราก็จะได้ 285,480 ล้านปีแสง เรียกได้ว่าใหญ่มโหฬารใหญ่แบบอภินิหารหุ่นทะลวงสวรรค์ของแท้ ใหญ่ยิ่งกว่าจักรวาลที่สังเกตได้ซะอีก ซึ่งจักรวาลที่สังเกตได้เนี่ยขนาดของมันคือ 93,000 ล้านปีแสง ท่านผู้ชมเห็นความใหญ่ของมันแล้วใช่ไหมล่ะครับ แต่ทว่าสว่านนั้นใหญ่ยิ่งกว่าซะอีก โดยวิธีการคำนวณนั้นก็ใช้วิธีเดิมเลยครับ เอาตัวของซุปเปอร์เทนเกนท็อปป้ามาต่อๆกัน สว่านก็จะมีความยาวที่ 5,707,804 ล้าน5แสนปีแสง หรือถ้ามันเรียกยากไปก็ตีเป็น 5.7 ล้านล้านปีแสงก็ได้ แต่สำหรับชาว reddit อีกคนเขาคำนวณได้ 1,269,383 ล้านปีแสง ตีกลมๆก็ 1.27 ล้านล้านปีแสงนั่นแหละ โดยชาว reddit คนที่ 2 ที่ผมกล่าวไปเนี่ย เขาใช้หลักคำนวณที่ค่อนข้างงงมากๆ แบบโคตรจะงงเลยเลขยกกำลังเยอะไปหมด พี่แกคำนวณยันความเร็วของสว่านที่พุ่งอ่ะ ความเร็วของสว่านเนี่ย ก็ประมาณ 5,475,000 ล้านปีแสงต่อวินาที เรียกได้ว่าเร็วมากๆแบบเร็วโคตรๆอ่ะ และเขาเนี่ยยังคำนวณพลังงานจลน์ด้วยนะ แต่อันนั้นผมอ่านแล้วตึบเลย ใครสนใจคณิตศาสตร์เนี่ยก็ไปอ่านกันได้ เดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ให้ รับรองว่าคูณเลขยกกำลังมันแน่นอน เมื่อผมวัดขนาดให้คุณฟังแล้ว ก็อยู่ที่การตัดสินใจของท่านผู้ชมเลย ว่าจะเลือกขนาดแบบไหน ระหว่างบทสัมภาษณ์จะมีความสูงที่ 95,130 ล้านปีแสงสำหรับใช้ฐาน 5 เมตรในการคำนวณนะ และหลักฐานในอนิเมะประกอบเข้าไปด้วย ก็จะมีความสูงที่ 5,480 ล้านปีแสง อยู่ที่การตัดสินใจของท่านผู้ชมเลย และทั้งหมดทั้งมวลนี้มันเป็นสิ่งที่คำนวณเอาสนุกสนุกและใช้บทสัมภาษณ์ในการอ้างอิงเท่านั้น แต่สิ่งที่ผมพูดไปก็อาจจะใช้อ้างอิงไม่ได้ด้วย เพราะการต่อสู้ระหว่าง2หุ่นซุปเปอร์เทนเกนกับหุ่นซุปเปอร์แกรนเซโบมามันสามารถบิดเบือนมิติอวกาศและเวลาได้ อย่าลืมนะครับว่าพวกเขาสู้กันในมิติที่ 10 และ 11 โดยมิติที่ 11 ตามทฤษฎีแล้วจะกล่าวถึงเส้นใยของจักรวาล มิตินี้คือสิ่งที่ทำให้ทุกอย่างมีความเป็นไปได้ เป็นเหมือนเชือกที่ร้อยจักรวาลเข้าด้วยกัน จักรวาลจะเล็กลงจนไม่มีทางเห็นได้เลย แต่เป็นรากฐานของทุกสรรพสิ่ง ถ้าเราอยู่ในมิตินี้เราสามารถสร้างหรือทำลายจักรวาลได้ แต่สิ่งที่ผมสนใจและไปอ่านจริงๆก็คือมิติที่ 8 กับมิติที่ 9 มันเข้ากับเนื้อหาอนิเมะ Gurren lagann จริงๆ โดยมิติที่ 8 เนี่ยจะพูดถึงกฎที่ควบคุมทุกจักรวาล เหนือกว่ากฎของฟิสิกส์ที่เรารู้จักที่เป็นเหมือนซอฟต์แวร์ควบคุมจักรวาลนั่นเอง ถ้าเราอยู่ในมิตินี้เราอาจเขียนกฎของเอกภพใหม่ได้ ฟังแล้วอ๋อเข้าใจกันไหมครับ ในอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยมีพูดถึงเรื่องนี้ด้วยนะ ใช่แล้วครับ มันคือระบบ Spiral Nemesis นั่นเอง Anti Spiral เลยควบคุมประชากรจักรวาลขึ้นมา ต่อมามิติที่ 9 ความเป็นไปได้ที่ไม่มีที่สิ้นสุด อันนี้จะพูดถึงทุกจักรวาลที่เป็นไปได้ที่ถูกสร้างขึ้น มิตินี้คือสิ่งที่กลุ่มไดกุเลนไปติดอยู่นั่นเอง นั่นคือมิติความเป็นไปได้หลากหลายรูปแบบและมันเป็นจักรวาลที่มีอยู่จริง เป็นไงล่ะครับ ฟังแล้วคิดตามกันทันไหมเอ่ย ทีนี้มาเข้าเรื่องหลักกันดีกว่า แท้จริงแล้วที่ Anti Spiral ขว้างนั้นจริงๆ เป็นกาแล็กซี่หรือจักรวาลกันแน่ ซึ่งอันนี้เป็นคำตอบที่ไม่ตายตัวเลยครับ มันแล้วแต่คนดูจะคิดจริงๆ แน่นอนว่าคงมีคนเคยอ่านเจอแบบนี้ จริงๆแล้วนั่นแหละคือจักรวาล แต่พอคนแต่งเขาว่าจักรวาลไม่ถูกเลยเป็นกาแล็กซี่แทน ซึ่งอันนี้เนี่ยผมหาแหล่งที่มาที่ไปแล้วนะ แต่หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอสักที ผมจึงสรุปเอาว่ามันอาจจะเป็นการเข้าใจผิดแน่นอน และอะไรที่ทำให้ผมคิดอย่างนั้นล่ะ เรามาดูกันจากบทสัมภาษณ์นาคาชิมะผู้เขียนบทเขาบอกว่าตอนนี้ผมไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่ามันเป็นอนิเมะหุ่นยนต์หรือเปล่า มันมีความรู้สึกว่ามันใหญ่กว่าจักรวาลอีก มันใหญ่โตมโหฬารเลย ผู้กำกับที่ชื่ออิมาอิชิเขาก็บอกว่าความแตกต่างเพียงอย่างเดียวเลยคือกาแล็กซี่ถูกวาดให้มีขนาดเล็กลงมาก และหัวข้อต่อมาซูเปอร์เทนเกนท็อปป้ากูเรนลากันนั้นใหญ่โตมโหฬารมากจนถูกออกแบบให้เป็นร่างที่เบาบางและโปร่งใส จนสามารถมองเห็นจักรวาลลอยอยู่ด้านหลังได้ โดยผู้กำกับอิมาอิชิเจ้าเดิมเขายอมรับว่าเขานั้นมีไอเดียสำหรับร่างซุปเปอร์เทนเกนท็อปป้า Gurren lagann เป็นร่างที่ดูโปร่งใสในตอนที่เทนเกนท็อปป้ากันเมงเนี่ยรวมร่างกัน แต่เขาไม่รู้จะวาดร่างนั้นแบบไหนยังไงดี จนท้ายที่สุดแล้วพอเขาทำ storyboard เสร็จ เขาเลยได้ให้คุณโยชินาริโยในการออกแบบร่างซุปเปอร์เทนเกนท็อปป้า Gurren lagann แทน และผลลัพธ์ที่ได้คือการหมุนวนของพลังงานสไปรัลที่เหมือนสว่าน และจักรวาลที่ลอยอยู่ด้านหลังนั่นเอง ผู้กำกับยังกล่าวอีกว่ามีเพียงคุณโยชินาริเท่านั้นที่สามารถวาดและออกแบบเอฟเฟกต์นี้ได้ และร่างที่เราเห็นสีฟ้าๆนั่นก็คือคุณโยชินาริเป็นคนออกแบบนั่นเอง อันต่อมาอันนี้หนังสือมันไม่ได้บอกนะครับว่าใครพูด แต่น่าจะเป็นทีมงานที่ใส่รายละเอียดลงมานั่นแหละ ซึ่งแปลประมาณว่ารูปร่างซุปเปอร์เทนเกนท็อปป้า Gurren lagann นั้นยังคงไว้เป็นร่างมนุษย์อยู่ ขนาดของมันนั้นใหญ่มหาศาลระดับจักรวาลเลย เหนือกว่ากาแล็กซี่ หรือแม้แต่กระจุกดาวซะอีกใต้ร่างของเทนเกนท็อปป้า Gurren lagann เล็กจิ๋วไปเลยล่ะครับ ประโยคนี้เนี่ยน่าจะหมายถึงร่างเทนเกนท็อปป้าเนี่ยมันอยู่ในหัวนั่นแหละ เมื่อพวกเขาเผชิญหน้าต่อซูเปอร์แกรนเซโบมาชิมอนและพวกพ้องได้ปลดปล่อยท่าไม้ตายซูเปอร์เทนเกนท็อปป้ากีกาดิวเบรกการปะทะกันระหว่างพลังแห่งวิวัฒนาการสไปรัลกับพลังต่อต้านวิวัฒนาการแอนตี้สไปรัลทำให้จักรวาลสั่นสะเทือนและส่งแรงกระเพื่อมไปไกลถึงข้ามมิติเวลาและอวกาศ ถ้าอธิบายให้เข้าใจง่ายๆเลย มันคือปรากฏการณ์ที่เรียกว่า Big Crunch และ Big Crunch คืออะไร Big Crunch ก็คือทฤษฎีเมื่อจักรวาลขยายตัวไปถึงจุดจุดหนึ่ง มันก็จะหดตัวลงมาแล้วเกิดการระเบิดบิ๊กแบงอีกครั้ง ซึ่งการหดตัวนั่นแหละคือ Big Crunch เราจะเห็นตอนที่สว่านเนี่ยมันทะลวงใส่กัน ส่วนที่เหลือมืดๆนั่นคือความว่างเปล่า จากบทสัมภาษณ์นี้ก็พอทำให้เราเข้าใจแล้วว่าไอฉากที่โยนกันเนี่ยมันคือกาแล็กซี่จริงๆ และไอฉากกำลังขยายร่างเนี่ยมันก็เป็นกาแล็กซี่อยู่ที่ถูกวาดให้เล็กลงมากๆ แต่อาจจะมีคนสงสัย เอาเฮ้ยพี่ แต่ตัวซูเปอร์เทนเกนเนี่ยมันใหญ่กว่าจักรวาลนะ ถูกครับมันใหญ่กว่าเพราะผมวัดมาให้แล้ว แต่เพราะฉากตรงนี้เนี่ยมันยังไม่เปลี่ยนมุมมองของฉากก็เลยวาดกาแล็กซี่ไปก่อน มันจะไปเปลี่ยนจริงๆเลยก็คือฉากที่ใช้สว่านแทงใส่กันนั่นแหละ คือตรงนี้ต่างหากที่เป็นมุมมองซูเปอร์เทนเกนท็อปป้านั้นจริงๆแล้วจักรวาลเนี่ยก็เท่าน่องขาเท่านั้นเอง และไอฉากที่ใช้สว่านโต้กันนั้น อันเนี้ยคือจักรวาลจริงๆ ที่กำลังถูกดูดเข้าไปแล้วก็ระเบิดออกมา จากที่ผมวิเคราะห์ในบทสัมภาษณ์มานะ แต่ถ้าถามว่ามันถูกเรียกเป็นจักรวาลได้ไหมไอ้ที่โยนๆกันเนี่ยคำตอบคือได้ครับ เพราะตามเนื้อเรื่องแล้วระหว่างที่แก๊งไดกุเลนกับแอนตี้สไปรัลสู้กันนั้น มันอยู่ในมิติที่ 10 และ 11 ซึ่งเป็นมิติที่สูงมาก เกี่ยวพันทั้งอวกาศเวลากฎเกณฑ์ของจักรวาล หรือแม้แต่เดินข้ามจักรวาลกัน ซึ่งเป็นมิติที่ต่างกับโลกที่ชิมอนเคยอยู่จักรวาลที่เรายึดติดมันคือทรงกลมหรือวงรีใช่ไหมล่ะครับ แต่ในอนิเมะเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องยึดติดตามทฤษฎีที่เรารู้จักก็ได้ครับท่านผู้ชมดูรูปนี้มันเป็นตอนที่กำลังขยายร่างเป็นเทนเกนท็อปป้ากูเรนลากันนั่นแหละ ท่านผู้ชมมองเป็นดาวไหมครับสำหรับผมแล้วมันไม่ใช่นะ มันเป็นมิติที่เนียเนี่ยถูกจับและแก๊งไดกุเลนพาหนีออกมามากกว่า และดวงดาวอื่นๆ และกาแล็กซี่อื่นๆ ที่เราเห็นเนี่ยมันไม่ใช่ดาวหรอกครับ แต่เป็นมิติความเป็นไปได้ที่หลากหลายรูปแบบ เมื่อเราเลือกเข้าดาวดวงไหนดวงหนึ่ง ก็จะเป็นจักรวาลของสิ่งมีชีวิตนั้นๆ ที่ไม่มีที่สิ้นสุดไปเลย เรียกว่าจักรวาลนั่นแหละ แต่ถ้าพูดถึงมิติที่ 10 แล้วก็ตามทฤษฎีเนี่ยจะพูดถึงการมีจุดอนันต์มากมายที่ไม่มีที่สิ้นสุด ไอ้จุดที่เขากล่าวถึงเนี่ยอาจจะหมายถึงจักรวาลเล็กๆ และเราสามารถเดินทางไปยังจุดอนันต์ต่างๆได้ เพราะจุดอนันต์เหล่านั้นมันเชื่อมต่อกันเป็นหนึ่งเดียว ท่านผู้ชมฟังมาถึงตรงนี้งงกันไหมครับ ถ้างงแล้วก็ ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแฮะ เพราะผมอธิบายที่ทำให้เข้าใจได้ง่ายที่สุดและไอ้เรื่องมิติที่สูงกว่าเนี่ย แต่ถ้าท่านผู้ชมไปอ่านแบบแยกเลยนะ มิติตั้งแต่ที่1ถึง10เนี่ย มันค่อนข้างจะอธิบายยากมากเลย ขนาดผมไปอ่านเนี่ยยังไม่ค่อยเข้าใจเลย ถ้าเอาเรื่องนี้มาปรับใช้กับทฤษฎีพวกนี้มันก็จะเข้าใจแบบอ๋อ มันอย่างนี้นี่เองไปเลย ทีนี้มาประเด็นที่ว่าทำไมถึงมีคนเข้าใจผิดคิดว่าคนแต่งเขาวาดจักรวาลไม่ถูกล่ะ ดันเป็นกาแล็กซี่แทน อาจเป็นเพราะว่าบทสัมภาษณ์ที่ผู้กำกับออกแบบร่างซุปเปอร์เทนเกนไม่ถูกนั่นแหละ ไม่รู้ว่าจะวาดจักรวาลฉากหลังเป็นยังไง ตอนใช้สว่านโต้กันวาดแบบไหนดีนะ คนก็เลยเอาประเด็นนี้มาเชื่อมกับกาแล็กซี่ที่โยนโยนกัน สรุปง่ายๆเลยก็คือ ท่านผู้ชมสามารถมองได้ว่ามันเป็นจักรวาลครับ และการที่ท่านมองเป็นจักรวาลนั้น คือคุณกำลังมองดูในฐานะมนุษย์มิติที่ 10 เพราะดาวที่เราเห็นกันนั้นมันคือมิติของจักรวาลอื่นๆ แต่ถ้าท่านผู้ชมมองเป็นกาแล็กซี่ ท่านกำลังมองดูในฐานะคนที่อยู่ในมิติที่ 3 ที่กำลังยึดติดภาพที่เรารู้จักกัน และยังไม่หลุดออกจากวังวนที่ไม่มีที่สิ้นสุด ท่านกำลังยึดติดกับภาพของจักรวาลที่จะต้องเป็นทรงกลมหรือวงรีที่ยังไม่เคยเห็นจักรวาลที่เป็นรูปเป็นร่างจริงๆเลยพอมาถึงจุดนี้อาจจะมีคนสงสัยอีก งั้นความสูงของซูเปอร์เทนเกนมันต้องสูงมากๆแน่เลย ถ้านั่นมันคือ มิติจักรวาลจริงๆซึ่งเอาจริงๆเนี่ยมันอาจจะไม่มีความหมายเลยก็ได้ไอ้ความสูงนั่นเพราะพวกชีมอนเนี่ยไม่ได้อยู่ในกฎเกณฑ์ที่เรากำหนดอีกต่อไปการที่เรายึดติดกับความสูงเฮ้ยไอหุ่นตัวเนี้ยมันต้องใหญ่กว่าจักรวาลที่เราอยู่แน่เลยแต่ในความเป็นจริงแล้วมุมมองของชีมอนและแก๊งไดกูเลนนั้นกูหลุดจากมิติที่มึงอยู่แล้วนะกูเห็นจักรวาลมึงเล็กมากเลยและนี่แหละคือประเด็นที่ผมเอามาพูดให้ฟังทั้งความสูงของหุ่นเอ่ยมิติที่สูงกว่าเอ่ยทั้ง 8 9 10 และ 11 อาจจะมีทั้งงงและงงโคตรๆก็ได้และถ้าคุณฟังมาถึงท้ายคลิปนี้คุณยังมองเป็นอนิเมะหุ่นยนต์ไหมสำหรับผมเนี่ยพอเข้าใจเรื่องพวกนี้มันเป็นแนวหุ่นยนต์ที่แฝงวิทยาศาสตร์นะแต่เรามองข้ามเรื่องวิทยาศาสตร์เท่านั้นเองดันไปสนใจฉากสู้ไอ้พวกนี้แม่งสู้มันดีว่ะระเบิดตุ้มตามดาวกระจายเลยโอ้โหนี่มันใหญ่โอ้โหอะไรอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยแต่จริงๆมันแฝงวิทยาศาสตร์เยอะมากเลย แล้วก็ไหนๆก็จะจบคลิปแล้วผมขอตอบคำถามท้ายคลิปก่อนเผื่อมีคนสงสัยอีกทำไมหลักฐานที่พี่เอามาเนี่ยมันดูมีช่องโหว่จังซึ่งเอาจริงๆเนี่ยหลายอย่างมีความผิดปกติเยอะมากแต่สำหรับผมการที่ให้มนุษย์อย่างเราๆที่อยู่ในมิติที่3สร้างอนิเมะสักเรื่องที่กล่าวถึงสิ่งมีชีวิตมิติที่สูงกว่าตนเนี่ยมันยากนะครับเราไม่เคยเห็นนี่ว่ารูปร่างสิ่งมีชีวิตนั้นเป็นยังไงจักรวาลจริงๆรูปร่างแบบไหนขนาดของมันเท่าไหร่เราจะข้ามมิติจักรวาลยังไงและกาลเวลาเนี่ยมันคืออะไรกันแน่และถ้าวิเคราะห์ตามอนิเมะที่ผมบอกไปเนี่ยผมเห็นจักรวาลตั้งแต่รูปดวงดาวดวงนี้แล้วล่ะที่เหลือเนี่ยก็คือจักรวาลในมิติต่างๆที่ทำเป็นรูปร่างดวงดาวเท่านั้นเองและนี่ก็คือเรื่องราวที่ผมเอามานำเสนอ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์นะครับเพราะผมทำนานมากคลิปนี้แล้วก็สับตะไคร้ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้ารายโยดาเซตไลน์